สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิดกล้องวันที่ สิบแปด นะครับ เดือนเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างนะครับ กับ หนึ่งหกแปด มหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับ สนใจวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นทุกรายการนะฮะ แล้วก็มีพระครูบาอาจารย์ หลายๆท่านนะครับ รายการหลักๆนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ทุกรุ่นทุกรายการเลย สนใจก็ เพิ่มไลน์มา รับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม เพิ่มเบอร์จากเบอร์มือถือนะพี่นะ เพิ่มเพื่อนจากเบอร์มือถือนะครับพี่ๆครับอ่ะวันนี้นะเจอกันช่วงเย็นๆนะครับ เตรียมแพ็คของส่งให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ไว้ใจนะครับ ที่สั่งจองไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางนะครับกำไลข้อมือ พวกเบี้ยแก้นะครับ ตะกรุดก็ มีแบ่งปันนะครับ ก็วันนี้ก็ส่งหลายๆเจ้านะครับ ขอขอบคุณพี่ๆที่ไว้ใจนะครับ เริ่มตั้งแต่หลักร้อย นะครับ ก็หลักสี่สาห้าพันก็มีวันนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวแจ้งเลขพัสดุก่อนเที่ยงของพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีมาแบ่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นนี่นะฮะเป็นรายการจองนะครับ เป็นพระบูชาประจำปี อายุวัฒนมงคลเจ็ดเก้านะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รายการนี้ออกวัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดปลาข้าวนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องอ่ามีมาแบ่งปันนี้ครับ มีรายการที่หนึ่งกับรายการที่สองนะครับมาดูรายการที่หนึ่งกันครับ รายการที่หนึ่งขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับ เป็นพระบูชานะครับ เป็นพระบูชาเนื้อโลหะปิดทองแท้นะครับ ปิดทองคำแท้นะครับ จัดสร้างเพียงเก้าร้อยองค์เท่านั้น นะครับ ต้องบอกว่าราคาบวกนะครับ ไม่ใช่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะพี่นะ เป็นราคาบวกๆนะครับ หลังจากที่จองมานะครับ มีหนึ่งองค์นะครับ รายการหนึ่งนะครับ หน้าตักห้านิ้ว เนื้อโลหะปิดทองคำแท้นะครับ ราคาจอง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่า เป็นราคาบวกนะครับ ไม่ใช่ราคานี้นะครับ จัดสร้าง เก้าร้อย องค์เท่านั้นบนโลกนะพี่นะ รายการที่สองนะครับ เป็นขนาดหน้า หน้าตักห้านิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อผสมโลหะสองสีนะครับ จัดสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์บนโลก ก็ถือว่าไม่เยอะนะพี่นะ ถ้าเปรียบเทียบกับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ราคาจอง สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ตีไปบาทเดียวพี่ อันนี้ก็เท่ากับ แปดพัน อันนี้ก็เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ มียอดจองอยู่ สององค์นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หน้าตักเก้านิ้วไม่ต้องพูดถึงนะครับ หน้าตักเก้านิ้ว นี่ปิดทองคำแท้ก็มีนะพี่นะ หน้าตักเก้านิ้วโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะดูกับเพื่อนฝูงให้นะครับ เดี๋ยวดูกับเพื่อนฝูงให้แต่ว่า แล้วก็ อ่ะสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ เอาหน้าตักเก้านิ้วเดี๋ยวจะดูกับเพื่อนฝูงให้ก็แล้วกัน เก้านิ้วผสมสองสีนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นรายการที่หนึ่งรายการที่สองคือ ชัวร์นะครับชัวร์กับผมเลยนะครับไม่ต้องรอคำตอบนะครับไม่ต้องรอคำตอบผมปิดให้เลยนะครับปิดให้เลยเป็นราคาบวกบวกนะครับพี่ๆครับ เป็นพระบูชาประจำปีนะพี่นะเป็นพระบูชา เห็นเขาบอกว่าออกวันที่สิบสี่ตุลานะครับสิบสี่ตุลาน่าจะออกพร้อมกันหลายรายการนะพี่นะสิบสี่ตุลาคมที่จะถึงนะครับอีกประมาณ สามอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์สี่อาทิตย์นะพี่นะก็อีกไม่นานนะพี่นะ นี่เลยนะครับรายการที่หนึ่งรายการที่สองนะครับราคาบวกบวกนะพี่นะราคาบวกบวกดูแลจนพระถึงมือนะครับต้องบอกว่าดูแลจนพระถึงมือนะครับพี่ๆที่สั่งจองวัตถุมงคลกับผมหลายๆท่านนะครับหลายๆหลายๆท่านก็ได้รับพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่งแท้ส่งจริงนะครับส่งแท้ส่งจริงมีหลักฐาน การ เช่าหานะครับมีหลักฐานการเช่าหาบัตรประชาชนพร้อม เลขสมุดบัญชีต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับต้องเป็นชื่อเดียวกันแล้วก็ต้องเป็นชื่ออนุพัฒน์ เทียมทัศน์ของผมคนเดียวเท่านั้นไม่มีบัญชีอื่นนะพี่นะไม่มีบัญชีอื่นถ้าเป็นบัญชีอื่นไปแอบอ้าง คือไม่ใช่เลยนะครับต้องชื่ออนุพัฒน์ เทียมทัศน์ผมจะมีบัตรประชาชนให้แล้วก็ ต้องตรงกันกับเลขสมุดบัญชีนะครับ อ่าก็ตรงตรงกันกับสมัครสมุดเลขบัญชีนะพี่นะอาฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับเป็นพระบูชาประจำปีนะครับพระบูชาประจำปีนี่เลยแอดไลน์ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามเพิ่มจากเบอร์มือถือนะครับมาดูรายการตัวอย่างได้ว่าปิดทองเป็นยังไง ผิวสองสีเป็นยังไงนะครับเป็นเนื้อโลหะสองสีเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่ารุ่นแรกของหลวงปู่คือราคาตึงมือเลยนะคือเก็บได้เก็บเลยนะครับ เก็บได้เก็บเลยวาระดีๆนะครับ น่าจะออกเป็นวาระกฐินเหมือนกันนะพี่นะนะครับน่าจะออกเป็นวาระกฐินเหมือนกันรุ่นนี้นะครับสิบสี่ตุลานะครับแต่ก็ มียอดชัวร์ๆเลยนะพี่นะ รายการที่หนึ่งรายการที่สองนะครับส่งเอกสารการจองให้ทันทีนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามนะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทโทรมาสอบถามได้นะครับอ่า สำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะสนใจก็โทรมามีรายการที่หนึ่งกับรายการที่สองนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับฝากไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ด้วยสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ